สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Tangerine Tip and Trick นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการลดขั้นตอนการทำงานนะครับหรือว่าการสร้างเอกสารโดยใช้ตัวเทมเพลตที่มีอยู่ในตัว Google Docs หรือว่า Google เอกสารนะครับเรียกว่า Custom Building Block นั่นเองนะครับส่วนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันหลายคนกำลังมองหาวิธีการสร้างตัวเอกสารที่ง่ายขึ้น และก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับจริงๆแล้วในตัว Google Docs หรือว่าตัว Google เอกสารของเราเนี่ยครับก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ในส่วนนี้ได้นะครับก็คือตัว Building Block นะครับซึ่งเราสามารถไปที่ Insert แล้วก็เลือกตัว Building Block ได้เลย แล้วก็ทำการเลือกรูปแบบที่เราต้องการยกตัวอย่างเช่น เรื่องของบันทึกการประชุมนะครับ Product Roadmap นะครับหรือว่าอื่นๆมีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะเลย เราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับเป็นรูปแบบที่เขามีการ suggest มาให้นะครับแต่ในบางครั้งเนาะที่เขา suggest มาให้อาจจะไม่ตอบโจทย์ในรูปแบบที่เราต้องการใช่ไหมครับซึ่งเราสามารถ create ได้เองวันนี้ก็เลยมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว Custom Building Block นั่นเองนะครับจะมีวิธีการยังไงเราไปดูกันครับ สำหรับวิธีการสร้างตัว Custom Building Block นะครับต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีตัวเทมเพลตหรือว่ารูปแบบที่เราใช้บ่อยๆนะครับหรือว่ารูปแบบที่เราจะเอาไปใช้ในอนาคตเนาะในส่วนนี้นะครับจะต้องมีการร่างไว้เรียบร้อยก่อนนะครับพอร่างเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็ทำการเลือกที่ Insert ด้านบนนะครับให้เราเลื่อนลงมาก็จะมีตัวตัว Building Block นะครับเลือกตรงนี้ได้เลยพอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ทำการเลื่อนลงมาก็จะมีตัว New Custom Building Block พอเลือก New Custom Building Block ก็จะมีตัว Pop up แจ้งเตือนขึ้นมาด้านบน ให้เราสังเกตนิดนึงเนาะตัว Pop up แจ้งเตือนขึ้นมาด้านบนเขาก็บอกว่าให้เราคลิกคลุมข้อมูลที่เราจะเอาไปทำเป็นเทมเพลตนั่นเองนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็กด Save เรียบร้อยนะครับหลังจากที่กด Save เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับว่าเทมเพลตตัวนี้จะชื่อว่าอะไรนะครับตั้งให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราสร้างขึ้นหรือว่าเทมเพลตที่เราสร้างขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่าเราต้องมีตัวเทมเพลตหรือว่าเทมเพลตที่เราต้องการเอาไปสร้างเป็นตัว Building Block นั่นเองเนาะหลังจากที่เรามีการสร้างตัวเทมเพลตในตัว Building Block ไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทีนี้นะครับในอนาคตถ้าเกิดเราต้องการที่จะนำไปใช้เนาะวิธีการก็คือสร้างตัวเอกสารขึ้นมาใหม่เลยนะครับแล้วก็สามารถเรียกใช้จากตัว Insert แล้วก็ไปที่ตัว Building Block ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเป็น Custom Building Block ทีนี้นะครับก็จะมีในหน้าเอกสารของเรานะครับให้เราเลือกว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะใช้ตัวเทมเพลตที่เราสร้างไว้ตัวไหนนะครับสามารถเลือกใช้งานได้เลยครับในส่วนนี้นะครับในอนาคตถ้าเกิดเราต้องการมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของเทมเพลตที่เราสร้างขึ้นไว้เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ วิธีการก็คือไปที่ Manage Custom Block นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะมี Block ที่เรามีการสร้างขึ้นไว้เยอะแยะเลยนะครับ เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้เลย ต้องบอกก่อนว่าแพ็กเกจที่สามารถใช้ตัว Custom Building Block ตัวนี้ได้ก็จะเป็นแพ็กเกจ Business Standard ขึ้นไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับอาจจะใช้ตัว Custom Building Block นี้เป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับในการลดขั้นตอนการทำงานหรือการสร้างเอกสารใน Google Docs ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำงาน หรือว่าทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ สวัสดีครับ